ไอ้ต้อมมันไปเห็นกรุงเทพอ่ะ มันต้องใช้สตางค์นะ
ร้อนมาเดียวมันใหญ่เว้ยเนาะ หันมาตั้งแต่ตัวต้องแมว
ถ้ามันพอใจอ่ะ เดี๋ยวน้องบอกให้ไอ้ศักดิ์มันมาคืนก็ได้นะ
อ้ายบ่ได้ว่าหยังหรอ
บอกว่าไผ่ ซักลูกที่ไหนตังใดมามามา
กินข้าวแรงก่อนเจ๊
นั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อน
คือถอดมันมาใส่มือเขาแล้วบอก ไอ้นี่นะมันมากินเหล้านะมันยบเหล้านอนอยู่บนตู้เขาเนี่ยนะสองวันสองคืนเลยเนี่ย
เพื่อนฝูงเขาไปยักการกันคนตีคนต่างกว่าจะได้มาปะกันมากินกันมันไม่ใช่ง่ายอย่างแต่ก่อนแล้วเนอะพี่
กับแม่ล่ะ
คือพอตอนไอ้ต้อมมันน้อยๆเนาะ มันจึงมาถามอ้ายว่าเมื่อใดจะแปลงบ้านใหม่ให้มันอยู่สักเตื้อ